สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวธีรภร ล้อมสุขา วันนี้จะมานำเสนอวิจัยในชั้นเรียน การพัฒนาผลการเรียนรู้ทางการเรียนเรื่องการออกแบบเว็บไซต์ในรายวิชาการสร้างเว็บไซต์ โดยการใช้บทเรียนเกมออนไลน์ Word War แบบเกมโชว์ควิซของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ห้อง BCGP 2/1 ภาคเรียนที่ 2/2564 วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีค่ะ ค่ะสำหรับประวัติผู้จัดทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ ชื่อนางสาวธีรภร ล้อมสุขาค่ะ ตำแหน่งหัวหน้าแผนการเรียน Global Program ของวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี จบการศึกษาจากปริญญาโทครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิต วิศวกรรมไฟฟ้า วัตถุประสงค์ของงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย 2 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 เพื่อเปรียบเทียบผลการวิจัยการเรียนรู้ทางการเรียนก่อนเรียน และหลังเรียนของผู้เรียนโดยใช้บทเรียนเกมออนไลน์ Word War แบบเกมโชว์ควิซเรื่องการออกแบบเว็บไซต์ในรายวิชาการสร้างเว็บไซต์ค่ะ และข้อที่ 2 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ โดยใช้บทเรียนเกมออนไลน์ Word War แบบเกมโชว์ควิซเรื่องการออกแบบเว็บไซต์ในรายวิชาการสร้างเว็บไซต์ สำหรับกรอบแนวความคิดในการวิจัยในครั้งนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยตัวแปรต้นนั่นก็คือ วิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้บทเรียนเกมออนไลน์ Word War แบบเกมโชว์ควิซเรื่องการออกแบบเว็บไซต์ในรายวิชาการสร้างเว็บไซต์ค่ะ ส่วนตัวแปรตามของเรานะคะ ก็จะเป็นผลการเรียนรู้ทางการเรียนของผู้เรียน จะประกอบไปด้วยความพึงพอใจของผู้เรียนค่ะ กลุ่มตัวอย่างของการวิจัยในครั้งนี้นะคะ จะเป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ห้อง BCGP 2/1 วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ที่กำลังศึกษาอยู่ในภาคเรียนที่ 2/2564 จำนวน 10 คน ได้มาจากการสุ่มแบบเจาะจงนะคะ ค่ะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องเรียนนะคะ ที่กำลังเรียนเรื่องรายวิชาการสร้างเว็บไซต์นะคะ โดยนักศึกษาก็จะมีการสาธิตนะคะ มีการบอกเหตุผลของการเรียนการสร้างเว็บไซต์ และมีการเล่นเกมนะคะสำหรับตัวเกมในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการตอบคำถามว่าทำไม นักศึกษาจะต้องสร้างเว็บไซต์ ข้อดีของการสร้างเว็บไซต์จะเป็นยังไงนะคะ โดยรูปแบบเกมนะคะ จะเป็นเกมโชว์ควิซนะคะ โดยที่จะมีความสนุกความ รื่นเริงและที่สำคัญนะคะ ในการที่นักศึกษาได้รับความสนุกสนานแล้วนะคะ ยังควบคู่ไปกับการได้รับความรู้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหน้าตาของเกมนะคะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นตารางการวิเคราะห์นะคะของการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะจากการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะผู้วิจัยได้พบว่าผู้เรียนนะคะ ได้ใช้บทเรียนเกมออนไลน์ Word War แบบเกมโชว์ควิซมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะที่อยู่ในหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนแน่นอนค่ะและยังมีนัยสำคัญทางสถิติอยู่ที่ระดับ 0.05 ค่ะ ค่ะสำหรับตารางที่2นะคะ ทางผู้วิจัยได้แบ่ง การประเมินความพึงพอใจออกเป็น5ข้อนะคะข้อที่1นะคะได้รับความรู้จากการเล่นเกมก็จะอยู่ในระดับมากที่สุดนะคะข้อที่2ตัวอ่านอักษรง่ายภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะก็จะอยู่ในระดับมากที่สุดข้อที่3นะคะเกมมีความน่าสนใจน่าติดตามก็จะอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะข้อที่4นะคะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินอยู่ในระดับมากที่สุดนะคะและข้อที่5ความพึงพอใจในภาพรวมของผู้เรียนโดยใช้บทเรียนเกมออนไลน์ Word War แบบเกมโชว์ควิซนะคะก็อยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ ค่ะสรุปผลการศึกษานะคะ ก็จะสรุปเป็น2ข้อนะคะก็ข้อที่1ก็จะเป็นผลการเรียนรู้ทางการเรียนนะคะที่มีต่อการใช้บทเรียนเกมออนไลน์ Word War แบบเกมโชว์ควิซมีผล การเรียนรู้ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนแน่นอนค่ะและมีนัยสำคัญทางสถิติอยู่ที่ระดับ 0.05 ค่ะ ข้อที่2นะคะความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการเรียนผ่านเกมออนไลน์ Word War ในครั้งนี้นะคะโดยภาพรวมแล้วที่ประเมินทั้งหมดอยู่ใน5ข้อทุก5ข้อนี้ก็จะ มีผลประเมินอยู่ที่ระดับ มากที่สุดนะคะ สำหรับข้อเสนอแนะในการทำวิจัยนะคะข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้นะคะและแนวคิดในการต่อยอดงานวิจัยนะคะข้อที่1นะคะเราพบว่าการจัดการเรียนรู้โดยวิธีการใช้บทเรียนเกมออนไลน์ Word War แบบเกมโชว์ควิซสามารถใช้ได้ทั้งกับคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พกพาที่ต้องเชื่อมระบบอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลานะคะและข้อที่2ควรมอบหมายให้ผู้เรียนเรียนรู้ทำซ้ำนะคะและตอบคำถามในคำถามให้ถูกหมดทุกข้อและนักศึกษาเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าทำไมเขาถึงจะต้องเรียนการสร้างเว็บไซต์และมีหลักการเหตุผลอะไรที่ถูกต้องในการสร้างเว็บไซต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางสาวธีรภรณ์ น้อมสุขาต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่ได้รับชมวิดีโอในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ